ชาวกัมพูชาก็ยังคงเดินทางกลับประเทศหลังครอบครัวโทรตามด้วยความกังวลนะคะขณะเดียวกันแรงงานอีกส่วนยืนยันขออยู่ทำงานในไทยต่อค่ะเหตุได้รับการดูแลจากนายจ้างและภาครัฐอย่างดีนั่นเองค่ะ ที่บริเวณจุดตรวจหนังสือเดินทางขาออกด่านถาวรบ้านคลองลึกอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วค่ะก็ยังคงมีแรงงานชาวกัมพูชาประมาณห้าสิบคนเดินทางมารอข้ามแดนกลับประเทศของตนเองโดยส่วนใหญ่เดินทางมาจากหลายจังหวัดของประเทศไทยผู้สื่อข่าวสอบถามชาวกัมพูชาที่เตรียมตัวกลับประเทศก็ได้รับคำตอบสอดคล้องกันค่ะว่าญาติพี่น้องจากฝั่งกัมพูชาโทรศัพท์มาตามด้วยความกังวลและขอให้เดินทางกลับแม้จะชี้แจงว่าที่ประเทศไทยไม่มีเหตุการณ์รุนแรงแต่เพื่อความสบายใจของครอบครัวค่ะจึงตัดสินใจกลับประเทศก่อนค่ะต่อมาตั้งแต่เวลา สิบสามนาฬิกาเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงของทั้งไทยและกัมพูชาก็ได้ร่วมกันเปิดประตูบ้านเล็กเพื่อให้ประชาชนของทั้งสองประเทศเดินทางกลับเข้าประเทศของตนเองฝ่ายละประมาณ ห้าสิบ คนโดยกำหนดเปิดให้ข้ามแดนเฉพาะวันนี้จนถึงเวลา สิบหกนาฬิกาและยังต้องติดตามว่าการเปิดจุดผ่านแดนจะมีอย่างต่อเนื่องทุกวันหรือไม่ค่ะ
ไม่แม่โทรให้กลับเพราะว่าไม่มีใครเลี้ยงลูก <laughs> ก็ดีค่ะ
แล้วถ้ากลับไปทางนู้นแล้วทำอะไรอะคะนอกจากเลี้ยงลูกแล้ว
อ๋อ ก็มีงานค่ะ
อะไรคะที่ชอบอะไรประเทศไทยอะ
ก็ งานก็ดี อะไรก็ดีค่ะ โอ้นายจ้างดีมากค่ะ <laughs> หัวหน้าก็ดีมาก ไม่เคยด่าอะไร <laughs>
และจากกรณีที่กระทรวงแรงงานกัมพูชานะคะได้มีการออกมาเรียกร้องทั่วโลกให้แบรนด์สินค้ารวมไปถึงบริการของไทยพร้อมกับกล่าวหาว่าแรงงานกัมพูชาในประเทศไทยถูกทำร้ายล่าสุดก็มีแรงงานกัมพูชาที่ทำงานอยู่ในประเทศไทยใกล้กับชายแดนออกมาให้ข้อมูลอีกด้านหนึ่งนะคะโดยมีการเปิดเผยกับผู้สื่อข่าวว่าพวกเขาทำงานอยู่ในประเทศไทยอย่างมีความสุขได้รับการดูแลจากนายจ้างคนไทยและภาครัฐเป็นอย่างดีไม่เคยถูกทำร้ายหรือว่าถูกละเมิดสิทธิแต่อย่างใดและจากสถานการณ์ตึงเครียดที่ชายแดนไทยกัมพูชาพวกเธอก็ยังยืนยันค่ะว่าตัดสินใจอยู่ทำงานต่อแม้ญาติพี่น้องในประเทศกัมพูชาจะโทรศัพท์ชักชวนให้เดินทางกลับโดยให้เหตุผลว่าการทำงานในประเทศไทยมีรายได้ที่มั่นคงนายจ้างดูแลเป็นอย่างดีและจากการติดตามข่าวสารก็พบว่าสถานการณ์ในไทยไม่มีความเสี่ยงที่จะก่อให้เกิดอันตรายต่อชีวิตและทรัพย์สินจึงรู้สึกสบายใจที่จะทำงานต่อในประเทศไทยค่ะ
แกใจดีแกแบบว่าไม่ค่อยพูดให้เราเสียใจแล้วก็มีของกินแกก็แบ่งมาให้กินอะไรอย่างเงี้ยอืมเวลาไม่สบายว่าพี่เป็นยังไง ดีขึ้นแล้วเหรอกินยาแล้วดีขึ้นแล้วเหรอพี่อย่างเงี้ยเวลาเราทำงานแล้วดูหน้าเราแบบเครียดๆว่าพี่เป็นอะไรวันนี้ดูหน้าแบบไม่สดใสอะไรอย่างเงี้ยก็พูดถามอย่างเงี้ยเพราะว่าหนูมานี่มานานแล้วไง
ดียังไงอะ
ก็ดีแบบว่าเขาไม่ดูถูกเราเขาก็ให้เกียรติเราอย่างเงี้ย
ตอนแรกหนูบอกแม่ว่าแม่พ่อให้กลับบ้าน แกก็โทรมา หนูจะกลับทำไม ไม่มีอะไรหรอกไม่ต้องห่วงก็ แกก็เป็นคนดีค่ะปากร้ายจริงๆแต่เขาเป็นคนดี เหมือนทุกวันหนูอยู่กับแกลูกแบบ เหมือนลูกเหมือนแม่เพราะว่าหนูเรียกแกพ่อแม่ ค่ะ เพราะว่าลูกสาวหนูนี่อยู่ตั้งแต่เกิดอยู่ที่นี่ค่ะหนูก็เห็นเขาไลฟ์สดหนูก็ดู หนูอยากรู้ว่าสงบยังอยากให้เปิดด่านแล้วแล้วอยากจะกลับบ้านด้วยอยากไปเรียไปเยี่ยมลูกเพราะว่าอยู่ลูกฝั่งลูกสาวหนูอยู่ฝั่งหนูคนเดียว
การรถไฟแห่งประเทศไทยก็ประกาศเปิดเดินขบวนรถไฟสายตะวันออกนะคะช่วงสถานีอรัญญประเทศถึงสถานีปลายทางด่านพรมแดนบ้านคลองลึกจังหวัดสระแก้วค่ะได้ตามปกติอีกครั้งนะคะตั้งแต่วันที่สามสิบกรกฎาคมเป็นต้นไปหลังจากที่ก่อนหน้านี้ยี่สิบหกกรกฎาคมการรถไฟแห่งประเทศไทยได้ประกาศงดเดินขบวนรถในเส้นทางดังกล่าวชั่วคราวเนื่องจากสถานการณ์ความตึงเครียดในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชา การกลับมาเปิดให้บริการในครั้งนี้ทำให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวสามารถเดินทางในเส้นทางสายตะวันออกได้อย่างสะดวกโดยรถไฟได้ให้บริการครบตามตารางเวลาเดิมพร้อมยืนยันความปลอดภัยและมาตรฐานการให้บริการเช่นเดิมค่ะทั้งนี้การรถไฟแห่งประเทศไทยเดินรถสายภาคตะวันออกกรุงเทพด่านพรมแดนบ้านคลองลึกและขาออกจากด่านพรมแดนบ้านคลองลึกถึงกรุงเทพมหานครวันละสี่รอบค่ะโดยประชาชนสามารถตรวจสอบตารางเวลาเดินทางเวลารถได้ที่สถานีรถไฟทุกแห่งหรือว่าสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ศูนย์บริการลูกค้าสัมพันธ์สายด่วนหนึ่งหกเก้าศูนย์ได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงด้วยค่ะผู้สื่อข่าวยังได้พูดคุยกับคุณวีรนันท์ทวีพิสิทธิ์อายุเจ็ดสิบปีผู้ประกอบการค้าขายของเบ็ดเตล็ดจากกรุงเทพมหานครซึ่งเดินทางมาใช้บริการรถไฟสายตะวันออกที่มาถึงด่านพรมแดนอรัญญประเทศค่ะโดยนายวีรนันท์เล่าว่าก่อนหน้านี้ขบวนรถไฟยังมาไม่ถึงจุดด่านพรมแดนบ้านคลองลึกทำให้ขาดโอกาสเดินทางมาซื้อสินค้าในตลาดโรงเกลืออยู่ช่วงหนึ่งเนื่องจากปกติจะใช้รถไฟเป็นพาหนะหลักเพราะค่าโดยสารถูกโดยเฉพาะผู้สูงอายุจ่ายเพียงแค่ยี่สิบสองบาทค่ะเมื่อทราบว่ารถไฟเริ่มให้บริการถึงสถานีด่านพรมแดนอรัญญประเทศแล้วจึงได้เดินทางมาหวังเลือกซื้อสินค้าแม้ร้านค้าที่ตั้งใจจะมาอุดหนุนยังคงปิดอยู่แต่ยังมีร้านค้าอื่นๆเปิดให้บริการในตลาดโรงเกลือพร้อมเชิญชวนประชาชนให้เดินทางมาซื้อสินค้าด้วยรถไฟที่สะดวกสบายเพื่อช่วยอุดหนุนผู้ประกอบการและร่วมกันฟื้นฟูเศรษฐกิจในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ชายแดนค่ะ
ร่มกับหมวกเสื้อกันฝนแต่มันไม่มีขายร้านมันปิด
ในโรงเกลือเหรอ
ลืมโทรเขาเออลงเกลือ แต่เงียบเหงามากไม่อ๋อก็ดูในเฟซไงเขามีลงในเฟซว่าเขาเปิดปิดมาอย่างนี้ก็ดูรถไฟก็ถามเขาได้มาสะดวกกลับสบายนั่งสบายแต่ไปมีคนเยอะแถวใกล้ๆกรุงเทพมาแถวฉะเชิงเทรา
แล้ว ค่ะแล้ววันนี้มาเสียเที่ยวไหมอะคะเนี่ย
คนจะเยอะ ไม่เสียเที่ยวเราเพราะเรามารถไฟเสียผู้สูงอายุยี่สิบสองบาท
อืมค่ะ
มาไม่ได้ของแต่ก็ได้มาเที่ยวมาสนุกสนานอะไรอย่างเงี้ย ใช่ไหม
ค่ะ
เราถ้าจะมาก็มาได้สะดวกไม่มีปัญหานั่งสบายรถวิ่งสบายนะมานะต้องมาให้ได้นะมาลงเกลือมาช่วยอุดหนุนพ่อค้าแม่ค้า
สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดสระแก้วนำโดยนายโกเมนจินาวันผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดสระแก้วและนางอาภรณ์เลิศกิจคุณานนท์ผู้อำนวยการสกรอำเภอเมืองสระแก้วได้จัดกิจกรรมสันทนาการเพื่อผ่อนคลายความเครียดให้แก่ประชาชนที่อพยพเข้ามาพักพิงจากสถานการณ์ความตึงเครียดตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาที่ศูนย์พักพิงชั่วคราวในพื้นที่จังหวัดสระแก้วโดยมีผู้เข้าร่วมจากเก้าอำเภอและอีกสองศูนย์คือศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาสระแก้วและฝึกซึ่งมีกิจกรรมหลากหลายเพื่อทุกช่วงวัยอาทิกิจกรรมสร้างทักษะการใช้มือและการวาดภาพสำหรับเด็กการร้อยลูกปัดและทำที่ระลึกสำหรับผู้สูงอายุรวมถึงกิจกรรมร้องเพลงคาราโอเกะเพื่อสร้างบรรยากาศผ่อนคลายพร้อมทั้งมีการแจกอาหารเครื่องดื่มให้แก่ผู้ร่วมกิจกรรมด้วย ขณะที่นางอาภรณ์เลิศกิจคุณานนท์บอกว่าการจัดกิจกรรมในครั้งนี้เป็นความร่วมมือของสกรทั้งเก้าอำเภอและศูนย์ฝึกต่างๆในพื้นที่เพื่อช่วยให้ประชาชนที่มาพักพิงโดยเฉพาะเด็กๆซึ่งขาดการเรียนจากสถานการณ์ขณะที่ผู้ใหญ่และผู้สูงอายุสามารถใช้เวลาว่างทำงานฝีมือฝึกอาชีพไปในตัวและสิ่งที่ บ้านก็สามารถนำกลับไปใช้ได้ในทันที นอกจากนี้ก็ยังมีการจัดคาราโอเกะให้ผู้พักพิงได้ร่วมร้องเพลงเพื่อการผ่อนคลาย แก้คิดถึงบ้าน โดยมีนายกองค์การบริหารส่วนตำบลมาร่วมร้องเพลงด้วย สร้างบรรยากาศให้สนุกสนานและคลึกครื้นเป็นอย่างมากค่ะ
นะคนมานั่งตรงนี้อาจจะเบื่อ <laughs> นะเราสร้างสีสันสร้างความสุขนะครับ แล้วก็สร้างการเรียนรู้ นะครับ ตามนโยบายของเราคือ ส่งเสริมการเรียนรู้ให้กับพี่น้องประชาชนของเรานะครับ เพราะว่าเป็นภารกิจสำคัญที่เราจะต้องช่วยกันพัฒนาคนในชาติของเรานั้น ให้มีทักษะการเรียนรู้รู้จักเอาตัวรอดนะครับ ทุกสภาวะการนะครับ วันนี้ก็ถือว่าพี่น้องเราตามแนวชายแดนได้รับความลำบากนะครับ พวกเราก็ได้ตระหนักเห็นความสำคัญนะฮะที่เราจะร่วมด้วยช่วยกันในการที่จะสร้างความสุขสร้างรอยยิ้ม เพราะว่าพี่น้องตรงนี้คือเสียสละนะฮะเสียสละเพื่อคนส่วนใหญ่เพื่อให้ พี่น้องฝ่ายความมั่นคงนะครับทหารตำรวจของเรานั้นได้ได้ได้ปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มที่นะครับ
ทั้งเก้าอำเภอค่ะ แล้วก็ศูนย์วิทย์ศูนย์ฝึกนะคะ ได้ออกกิจกรรม เพื่อที่จะคลายเครียดให้กับพี่น้องเราที่มาพักพิงนะคะ แล้วก็เด็กๆนะคะ ก็จะได้เนื่องจากว่าเขาไม่ได้ไปเรียนหนังสือหลายวันค่ะ เราก็เอากิจกรรมมาให้เขาได้เล่นนะคะ โดยเฉพาะวาดภาพระบายสี ค่ะ เขามีความรู้สึกว่าเขาผ่อนคลายเพิ่มขึ้นไม่เครียดไม่คิดถึงบ้าน เนื่องจากว่ามากันนานหลายวันจะเป็นอาทิตย์แล้วนะคะ ก็พอมาอยู่ตรงนี้เข้าใจค่ะว่าความรู้สึกของแต่ละคนก็อยากกลับบ้านตัวเองเนาะ แต่พอมาอยู่ตรงนี้เนี่ยทำยังไงก็ได้เพื่อที่ให้พี่น้องเราได้ผ่อนคลาย
สถานการณ์ตึงเครียดชายแดนไทยกัมพูชาส่งผลให้หลายโรงเรียนในพื้นที่แนวชายแดนจังหวัดสระแก้วต้องหยุดการเรียนการสอนชั่วคราวค่ะโดยขณะนี้มีการเตรียมความพร้อมกลับมาเปิดเรียนอีกครั้งในวันที่ สี่ สิงหาคมโดยยังคงเฝ้าระวังสถานการณ์อย่างใกล้ชิดค่ะทีมข่าวได้โทรศัพท์พูดคุยกับนายสมคิดแตงพรมผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระแก้วเขตสองถึงประเด็นการกลับมาเปิดเรียนในพื้นที่อำเภอชายแดนจังหวัดสระแก้วค่ะที่มีโรงเรียนในสังกัดเขตสองทั้งหมดหนึ่งร้อยสิบเจ็ดโรงเรียนในจำนวนนี้มีโรงเรียนที่อยู่ในพื้นที่แนวหน้าใกล้ชายแดนในอำเภอตาพระยาโคกสูงและอรัญญประเทศประมาณสามสิบโรงเรียนโดยมีคำสั่งให้หยุดเรียนในวันศุกร์ที่หนึ่งสิงหาคมนี้เพิ่มอีกหนึ่งวันค่ะโดยจะเปิดเรียนตามปกติในวันจันทร์ที่สี่สิงหาคมส่วนโรงเรียนหน้าแนวชายแดนประมาณสามสิบแห่งหลังเปิดเรียนไปแล้วหากว่าเกิดสถานการณ์ให้ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของผู้อำนวยการโรงเรียนแต่ละแห่งโดยจะต้องติดตามผลการประชุมไทยกัมพูชาในวันที่สี่สิงหาคมนี้ด้วยส่วนโรงเรียนพื้นที่ชั้นในอย่างอำเภอวัฒนานครคาดว่าจะเปิดเรียนได้ตามปกติได้ถึงวันจันทร์ที่สี่สิงหาคมเป็นต้นไปค่ะหลังจากนั้นผู้สื่อข่าวลงพื้นที่โรงเรียนติดชายแดนแห่งหนึ่งนักเรียนกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเด็กนักเรียนจากชาวกัมพูชารักษาการแทนผู้อำนวยการโรงเรียนระบุว่าถึงแม้ว่าทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเขตสองจะอนุญาตให้เปิดโรงเรียนได้ในวันจันทร์ที่สี่สิงหาคมนี้แต่ก็มีช่องทางพิเศษให้พิจารณาได้ตามสถานการณ์และจากการติดตามเด็กนักเรียนที่ส่วนใหญ่เป็นชาวกัมพูชาณปัจจุบันสามารถติดต่อได้เพียง ยี่สิบ คนเท่านั้นคาดการณ์ว่าสาเหตุน่ามาจากส่วนหนึ่งตามผู้ปกครองกลับประเทศกัมพูชาและอีกส่วนหนึ่งสัญญาณโทรศัพท์ที่ติดต่อไม่ได้โดยในช่วงของสถานการณ์ตึงเครียดชายแดนที่เกิดขึ้นที่ปิดโรงเรียนเพื่อความปลอดภัยได้ให้คุณครูซึ่งส่วนใหญ่เป็นข้าราชการต่างจังหวัดเดินทางกลับภูมิลำเนาเพื่อความปลอดภัยด้วยค่ะ โดยในวันพรุ่งนี้จะมีการประชุมร่วมเพื่อพิจารณาการเรียนการสอนที่จะกลับมาอีกครั้ง ซึ่งสิ่งที่ท่านรักษาการคาดการณ์น่าจะเป็นไปในลักษณะของการเรียนออนไลน์ ถึงแม้ว่าจะเข้าสู่ระบบการเรียนออนไลน์ได้ไม่มากนัก แต่อีกสิ่งที่สามารถทำได้ดี ก็คือส่งคุณครูเยี่ยมบ้านนักเรียน และนำใบงานให้นักเรียนได้เรียนรู้ในช่วงที่ยังไม่สามารถกลับมาเรียนได้ค่ะ ทั้งนี้หากว่าได้เปิดก็ต้องถามความสมัครใจของผู้ปกครองด้วย ว่ายินดีที่จะให้ลูกกลับเข้ามาเรียนหรือไม่ เพื่อความปลอดภัยและความสบายใจของผู้ปกครองค่ะ ด้านคุณครูที่สอนเด็กนักเรียน สะท้อนความรู้สึกผู้ปกครองชาวกัมพูชาให้ฟังว่า ผู้ปกครองของชาวกัมพูชาไม่อยากให้เกิดความขัดแย้งและการปะทะกัน ระหว่างไทยและกัมพูชาค่ะ เนื่องจากต้องการให้ลูกมาเรียนทั้งฝั่งไทย ปัญหานี้ทำให้ลูกของตนขาดโอกาสทางการศึกษา แต่ด้วยปัญหาที่เกิดขึ้นเป็นปัญหาระดับประเทศจึงไม่รู้จะทำอย่างไรค่ะ